สดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นการพยากรณ์ในหัวข้อ Random Review คนมีคู่มีแฟนแล้วในอีกสามเดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะอ่านไปตามหน้าไพ่นะคะอาจจะเป็นพลังงานดีไม่ดี ฟังไว้ด้วยใจเป็นกลางนะคะเพื่อนๆถ้าพลังงานส่วนไหนที่เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับความรักความรักเราดีเพื่อนๆก็ข้ามไปเลยนะคะในเจ็ดสิบแปดใบเนี่ยไพ่มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะซึ่งกวางก็ไม่รู้นะว่ากวางจะสับขึ้นมาแล้วมันจะได้ใบไหน <laughs> ถ้าเป็นไปได้กวางก็จะเลือก อยากจะเลือกสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆอ่ะอืมนะคะ ถือว่ามาฟังเป็นนิยายนิทานปรัมปราเป็นเรื่องของใครไม่รู้นะในกลุ่มธาตุน้ำอ่ะก็อาจจะเป็นเรื่องราวพล็อตเรื่องของใครบางคนที่เพื่อนๆฟังแล้วอาจจะได้แนวทางได้ guideline กลับไปก็ได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านแล้วก็ขอบคุณนะคะสปอนเซอร์หลักของช่องเรานะคะนั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กอิ่มได้ทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้องหาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะและนี่ก็คือรสชาติตัวอย่างนะที่กวางตั้งไว้ตรงนี้นะคะจะเป็นขนมพับเค้กแสนอร่อยนะคะรับประทานกับกาแฟ เป็นเครื่องเคียง จะเป็นเครื่องดื่มชานมไข่มุกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็กลมกล่อมเข้ากันได้ดีนะคะหรือเพื่อนๆจะรับประทานในยามท้องว่างเป็นอาหารว่างทานเล่นได้ทุกโอกาสได้ทุกเวลาต้องขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กเท่านั้นฝากเพื่อนๆสนับสนุนกันด้วยนะคะวันนี้กวางเปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวกับกวางนะคะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามานะคะกวางจะเปิดอีกแค่วันสองวันเท่านั้นนะคะเพราะว่ากวางจะ ปิดรับดูดวงส่วนตัวยาวเลยนะรอบนี้นะคะเพราะว่ากวางจะไม่ว่างแล้วนะ แล้วก็ ฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรีสามสิบวันถ้าเพื่อนๆรู้สึกชอบประทับใจนะคะสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็มีหนังสือแจกฟรีนะคะเป็นหนังสือบทสวดจักรพรรดิ เพื่อนๆช่วยค่าส่งกวางสามสิบบาทนะคะกวางส่งหนังสือให้หนึ่งเล่มแบบนี้นะคะแล้วก็ส่งพระผงจักรพรรดิให้แบบนี้หนึ่งองค์นะคะพระผงนี้นะคะลูกศิษย์หลวงตาม้านะคะให้กวางมานะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้นะมีเหลือไม่กี่องค์มีพระเหนือพรหมนะคะแล้วก็จะมีหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดแล้วก็จะมีแบบเป็นพระจักรพรรดิ จักรพรรดิหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะคะซ้อนแบบนี้ เอ่อมารับได้ใน Facebook นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆต้องการหนังสือต้องการพระผงนะคะอย่าทักมาใน ไลน์นะเพราะว่า ไลน์ อ่ะตกหล่นบ่อยมากอืม ออนไลน์อ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อทักมาดูดวงส่วนตัวซื้อสินค้าสายมูนะคะแต่ในแชทในแชท Facebook นะคะก็จะเป็น ของแจกฟรีแบบนี้นะคะนี่เป็นพระผงกับหนังสือ เอ่อบทพระมหาจักรพรรดิโดยเฉพาะหนังสือจะหมดแล้วแต่ว่ากวางได้เอ่อจะจัดพิมพ์ใหม่นะคะจะมีหนังสือเข้าใหม่นะในเร็วๆนี้นะคะก็มารับกันฟรีได้นะเป็นการช่วยกระจายรูปลักษณ์นะคะให้กับหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดหลวงตามะนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะสำหรับธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะการพยากรณ์ของเรานะคะในวันนี้จะเป็นการพยากรณ์รีวิวความสัมพันธ์ของคนที่มีแฟนแล้วมีคน คบด้วยแบบชัดเจนแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนับจากสามเดือนนี้ไปในอนาคตข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้างเนี่ยคะ เอ่อเพื่อนๆกำหนดระยะเวลาในการรับชมเอาเองนะคะ คือคลิปนี้ไม่ได้มีเวลาที่แน่นอนในเรื่องของการพยากรณ์เอาเป็นว่าเพื่อนๆเข้ามาดูตอนไหนเพื่อนๆก็นับถัดไปสามเดือนข้างหน้าเพราะว่านี่คือการแรนดอมนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะแต่ก็ไม่ควรเอาการพยากรณ์ของกวางไปตัดสินความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งหมดนะ วันที่เกิดนะคะเพื่อนๆสามารถเช็คได้ภายใต้คลิปนี้เลยค่ะกวางขอเปิดเป็นสถานการณ์นะคะกวางขอนั่งแบบนี้หน่อยเมื่อย <laughs> สถานการณ์ความรัก ของธาตุน้ำนะคะเปิดเป็น สถานการณ์ธาตุน้ำตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ไพ่ The Sun นะคะ มีไพ่ Hierophant สามเหรียญ มีไพ่เดทเข้ามา น่าจะมี การเคลียร์การพูดคุยถึงปัญหาที่มันค้างคามันเป็นไพ่จบไพ่จบในที่นี้อาจจะเป็นการจบปัญหาก็ได้จะจบแบบไหนก็ได้นะแต่ว่ามันมันได้รับความชัดเจนแล้วคุณจะรู้สึกโล่งรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะธาตุน้ำ อาจจะหมายถึงจบปัญหาก็ได้ปัญหาที่คุณ ค้างคากันอะแล้ววันหนึ่งเราได้มีโอกาสเคลียร์กันเคลียร์ใจกัน แล้วมันทำให้เรารู้สึก หมดปลดพันธนาการปัญหานั้นอะ มันอาจจะเป็นการจบแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่หรือว่าพยายาม พยายามที่จะ เอ่อ สานความสัมพันธ์กันใหม่ในจุดที่มันบกพร่อง มันเหมือนเราคุยเพื่อเคลียร์ปัญหามากกว่าประมาณนั้นนะ แล้วก็ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจกันนะคะแล้วก็หาโอกาสหาช่องว่างเวลาดีๆอ่ะ อ๋อลองลองเริ่มกันใหม่ซิว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้นไหมถ้าเราเราปรับตัวกันแล้วโอเคถ้าความสัมพันธ์มันมันไปต่อกันได้อ่ะ มันก็น่าจะ เอ่อมีการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีกว่าเดิมที่คุณเองก็จะต้องเห็นผลลัพธ์นะคะมันอาจจะต้องใช้เวลากับความรู้สึกตอนนี้ที่มันอาจจะกำลังแย่อยู่ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าหลังจากเนี้ยการไปต่อความรักระหว่างเราสองคนมันจะ สิ้นสุดตรงไหนนะคะหมายถึงตอนจบของความสัมพันธ์เราอะมันจะเป็นการจบแบบ happy ending ในแบบที่เราคาดหวังเอาไว้ไหมอันนี้กวางตอบไม่ได้นะคะแต่กวางมองว่าคุณอะให้โอกาสกันและกันได้เริ่มต้นใหม่กันมากกว่านะคะ โอเคเดี๋ยวกวางขอดูก่อนนะ บางท่านบางคนนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาด้วย หรือว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาด้วย บุคคลที่สามมือที่สาม มีสองสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องปัญหาเรื่องของมือที่สาม หนึ่ง มือที่สามก็คือ อ่ะ แน่นอนค่ะ ความรักเรามันจะต้องมีเพียงแค่สองคนใช่ไหม บุคคลที่สามก็อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ หรือมีสิ่งอื่นๆน่ะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์น่ะ แต่ว่ามันจะมีการเคลียร์กันแล้วล่ะ ใน เอ่อ อีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ย คือคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ กวางขอไพ่เดทหน่อยนะ เดทใบนี้นะคะ อัศวินเหรียญ บางคู่ก็เลือกที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ให้โอกาสได้ ได้เริ่มเรื่องราวความรักใหม่ ได้เริ่มทำอะไรดีๆ เติมเต็มความทรงจำกันใหม่นะคะ มันอาจจะมีความทรงจำที่เป็นปมที่เราเคยสร้างรอยแผลซึ่งกันและกันนะนะ แต่การเริ่มต้นใหม่มัน มันจะเกิดขึ้นกับคุณสองคนนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยอะนะ เพราะว่าไพ่เปิดมาแบบนั้นนะคะ แต่บางคนก็เริ่มที่จะจับมือกันใหม่ ลองกันใหม่ ลองพยายามประคองความสัมพันธ์กันดูอีกสักตั้งหนึ่ง แล้วค่อยว่ากัน อนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงไปในแบบไหน เราจะสามารถผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ไหม มันก็ขึ้นอยู่กับคุณสองคนแล้วนะ เดี๋ยวกวางลองขอสถานการณ์ตัวเขาดูหน่อยนะ ตัวเขาเป็นยังไงคะ ตอนนี้ตัวเขาเป็นยังไงคะ ธาตุน้ำ เขาได้เป็นไพ่ราชินีดาบ ราชินีถ้วย ภายนอกอ่ะ เขาดูเหมือนสตรอง ดูเหมือนเข้มแข็งนะ ดูเหมือนไม่เป็นอะไรอ่ะ แต่ภายในใจของเขาอ่ะ เออ ในใจเขาแบบ เหมือนรักคุณมาก แล้วก็เหมือนกับรู้สึกผิดกับคนธาตุน้ำด้วยอ่ะ แต่เขาอ่ะเหมือนกับไม่ค่อย ไม่ค่อยแสดง แสดงออกอะไรที่มันตรงกับใจที่เขารู้สึกหรอก เขาชอบแสดงออกว่าเขาอะสตรองอยู่ตลอดเวลา เป็นคนตรงอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่เขาว่าควรจะแสดงออกความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้ ให้เราเห็นบ้างอะ ความละมุน ความละไม ความอ่อนโยนอะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บเอาไว้ในใจทำไม คือเหมือนเราอยากรู้ว่า เออ เขายังรักเราอยู่หรือเปล่า วันนี้เขา เขายัง ยังเลือกที่จะ เห็นเราเป็นคนสำคัญอย่างวันก่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่านะ อย่างเงี้ย ในใจเขาอะรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่การแสดงออกของเขาอะ คุณมองว่ามันไม่ใช่เลยอะ มันตรงข้ามกันหมดเลย ทำไมเขาจะต้องโกหกใจตัวเองด้วยอะ ต้องโกหก ดูเหมือนแบบไม่แคร์เราอะไรเงี้ย มีไพ่หนึ่งเหรียญ สี่ดาบ การที่เขาไม่ได้แสดงออกให้คุณได้เห็นในส่วนที่เขาอยากจะทำอะไรดีๆเพื่อชดเชยการกระทำของเขาที่มันเคยแย่ๆใส่คุณอะที่เขาไม่ได้แสดงออกแบบนั้นน่ะมันมันเหมือนเขาเขากลัวนะว่าคุณจะมองว่าเขาเสแสร้งแกล้งทำหรือเปล่า มันเหมือนเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้เยอะมากเลยอะธาตุน้ำมันมันยากเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการหรือมองภาพการกระทำของตัวเองได้อะเออมันเหมือนเขารู้สึกผิดนะรู้สึกผิด แต่เขาก็ยังแบบเอ่อหวงศักดิ์ศรีตัวเองอะแล้วก็แล้วก็ติดอีโก้กับคุณด้วยแสดงว่าที่ผ่านมาเขาร้ายใส่คุณมาเสมอเลยใช่ไหมธาตุน้ำแล้วเขาก็ติดอาการความร้ายกาจของตัวเขาเองอะถามว่าเขาอยากจะแสดงอะไรเอ่อแสดงออกอะไรที่มันดูโรแมนติกกับคุณไหมหรือแสดงออกเอ่อคนรักที่แสนดีกับคุณไหมเขาเขาอยากทำแบบนั้นนะแต่เขากลัวว่าคุณจะไม่เชื่อเขาอะค่ะอืมเขากลัวว่าคุณจะจะมองว่าเขาอะเสแสร้งเขาแกล้งทำหรือ หรือเขาใส่หน้ากากเข้าหาคุณอะไรประมาณนั้นน่ะเหมือนเขาอยากจะแสดงออกด้านนั้นให้คุณเห็นจังเลยอะแต่ทำไมเขาถึงไม่กล้านะเหมือนเขาทำผิดกับคุณเงี้ยเขาอยากขอโทษคุณเงี้ยแต่เขาก็ไม่กล้าพูดพูดในในความที่ยังไงล่ะที่มันไม่ใช่ตัวตนของเขาอะกวางจะบอกว่าเขาไม่ใช่คนหวานอะเออโอเคไหมแบบเหมือนใจเขาอยากขอโทษคุณอย่างเงี้ยแต่เขาก็เหมือนกับวางฟอร์มหรือเก้ๆกังๆที่จะพูดคำนั้นออกมาแต่คือในใจคืออยากจะพูดมากๆเลยอะอืมทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันขอไพ่สี่ดาบหน่อยค่ะ Lover Temperance เขารู้สึกผิดกับคุณลึกๆเลยธาตุน้ำคุณดูไพ่นะเนี่ยสี่ดาบ Lover เนี่ยถ้ามันมีเรื่องของการนอกใจเกิดขึ้นมาก่อนนะคะถามว่าเขายังติดค้างความรู้สึกผิดบาปอะไรแบบนั้นกับคุณไหมเขารู้สึกผิดบาปกับคุณมากๆเลยอะเขารู้ว่ามันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตได้นะคะแต่การที่เขาอาจจะขอโอกาสคุณเพื่อเพื่อเริ่มต้นกันใหม่คือตอนนี้คุณอาจจะให้โอกาสเขาได้ได้เริ่มต้นกับคุณใหม่แต่ว่าการที่เขาจะพิสูจน์อะไรในตัวเองอะเขามองว่ามันยากขึ้นเลยยากขึ้นมากต่อการที่เขาจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากคุณนะคะเขาเคยร้ายใส่คุณอย่างเงี้ยธาตุน้ำแต่วันหนึ่งอะเขาจะต้องรับบทบาทเอ่อโดนคุณร้ายใส่บ้างอย่างเงี้ยมันเหมือนเขาไม่แน่ใจตัวของเขาเองว่าเขาจะสามารถอดทน กับการที่เขาจะต้องโดนคุณร้ายใส่เขาบ้างได้หรือเปล่า อืม ประมาณนั้นแหละ อารมณ์แบบเฮ้ยทีใครทีมันแบบเนี้ย คือทีเขาอะมันหมดเวลาแล้ว คือณเวลาตอนนี้มันถึงทีคุณแล้วอะ เออ เพราะเขาเป็นคนเลือกที่จะขอโอกาสจากคุณเองอะ คุณให้โอกาสเขานะ แต่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการ action ของคุณอะ มันจะสามารถทำอะไรดีๆ อย่างที่คุณเคยทำให้เขาหรือเปล่า มันจะแสดงออกแบบนั้น เอ่อ เพื่อเขาได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าณวันนี้คุณก็ไม่เหมือนเดิมกับเขาจริงๆธาตุน้ำ อืม เหมือนกับเขาทำคุณก่อนนะ แล้วมันก็กลายเป็นปมอะ เป็นปมที่คุณจะดีกับเขากลับไปเหมือนเดิมอย่างที่เคยทำอะ คุณรู้สึกว่า มันไม่ชินอะ หรือเราควรที่จะดีกับเขาไหม อืม มัน มันอยู่ในจุดที่เราไว้ใจกันยากแล้วอะ มันก็อธิบายยากนะ สำหรับไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เป็นโจทย์ที่ยากมากเลยที่กวางจะอ่านไพ่อะนะคะ ดูซิว่าเขาจะ action อะไรกับคุณอะ เดือนอีกสามเดือนข้างหน้าเขาจะมี reaction อะไรกับธาตุน้ำไหมคะ สี่เหรียญ เขาไม่อยากให้คุณขุดคุยเรื่องราวเก่าๆของเขาออกมาพูดอะนะ สี่เหรียญเก้าไม้เท้า มันเหมือนพอ พอพูดขึ้นมาทีไรแล้วอะ เขารู้สึกไม่ดีทุกครั้งเลยอะ เขาก็รู้ตัวแหละว่าเขาผิดอะ เหมือนเขาก็พยายามจะแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นหรือเปล่าเอ่ยธาตุน้ำ เก้าถ้วย แต่พอคุณพูดถึงเรื่องเก่าๆที่เขาอาจจะทำอะไรคุณไว้อะ มันเป็นการพูดออกมาในช่วงเวลาที่เราโมโห หรือเวลาคุยกันแล้วเรา เรามีประเด็นอะไรที่มันไม่ไว้ใจกันอะ คุณไม่ไว้ใจเขา คุณก็อาจจะพูดเรื่องเก่าๆของเขาขึ้นมาในสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วของเขาอย่างเงี้ย อืม มันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกแบบ ทำไมจะต้องพูดเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ย ทำไมคุณถึงไม่ดูปัจจุบันการกระทำของเขาบ้าง The Fool แล้วเขาก็จะนิ่งใส่คุณไปอะ ธาตุน้ำ ทุกครั้งที่คุณอาจจะพูดเรื่องความผิดของเขาอะนะคะ พูด พูดขึ้นมาในสิ่งที่คุณ คุณคิดว่าคุณก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะคุณพูดเรื่องจริง ทุกครั้งที่เราเกิดความระแวงอะ เราก็จะพูดขึ้นออกมาเรื่อยๆ เขาก็จะหนีคุณเรื่อยๆอะค่ะ ช่วงที่คุณเอาเรื่องเก่าๆของเขามาพูดอะ อืม มันต้อง มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะคะ กวางมองว่า สาม เดือนข้างหน้าเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะ มันต้องค่อยๆประคองกันนะคะ มันจะมีแต่เรื่องดราม่าเข้ามา อ่ะ ณ วันนี้คุณอาจจะเคลียร์กันจริงๆอะ เคลียร์แบบให้โอกาสกันเลยนะ ให้โอกาสซึ่งกันและกันอะ ได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ ได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ ลองดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่การเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับเขามัน มันไม่เหมือนเดิมไงคะ เราไม่ได้มีความไว้ใจกันขนาดนั้นน่ะ คุณก็จะระแวงเขา ความดราม่ามันก็จะเยอะขึ้นนะ เราก็จะมีข้อสงสัย มี ความอัดอั้นตันใจทุกอย่างอะไรที่เราสามารถที่จะพูดโพ่งออกมาได้ คือธาตุน้ำคุณจะพูดออกมาหมดเลย อืม ถ้าเราเริ่มต้นกันใหม่แล้วอะ มันต้องค่อยๆประคองกันนะคะ อะไรที่มันเป็น จุดที่เราไม่ควรไปโฟกัส ประเด็นที่มันผ่านมาแล้ว นะคะ มันก็ต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาแล้วให้ได้อะ เพราะว่าเราเลือกที่จะให้โอกาสเขาเองนะธาตุน้ำ เราก็ต้องอาจจะต้องยอมรับกับอาการของเราด้วย กับความระแวงของเราด้วยนะคะ แต่ถ้าเราเอาความระแวงอะ เอ่อ เอาขึ้นมาใส่เขาเรื่อยๆ เอาขึ้นมาบ่อยๆอะ มันหมายถึงว่า ให้โอกาสยังไงเหมือนไม่ให้โอกาสเขา เขาจะรู้สึกแบบนั้น เขาจะรู้สึกว่าเขาทำอะไรก็ไม่ดี เขาพยายามพิสูจน์อะไรให้คุณเห็นแล้วว่าเขาจะปรับปรุง เขาจะเปลี่ยนแปลงนะ แต่คุณก็อาจจะมอง เขาในแง่ลบไปเลย แบบไม่มีวันที่จะมองเขาในแง่บวกบ้างเลย เพราะความระแวงของคุณมันยังติดอยู่ในใจไงคะ ซึ่งเขาเองก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่า เขาก็ต้องให้เวลาคุณด้วย เขาก็ต้องยอมรับในบทบาทของคุณได้ด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรให้คุณเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกมีน้ำตา คุณยังรับบทบาทของเขาได้เลย คุณยังอดทนแล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขามากระทั่งถึงทุกวันนี้ และถ้าจะเป็นทีเขาบ้างอะ ที่จะต้องแบบรับบทบาทความร้ายกาจของเราบ้างจะเป็นไรไป คุณก็จะคิดประมาณนี้ <laughs> จะบอกว่ามันเหมือนเป็นการแก้แค้นไหม มันก็ มันก็ไม่ใช่ คุณไม่ได้มีเจตนาที่จะแก้แค้นเขา แต่สถานการณ์มันจะเป็นไปแบบนั้น อย่างอัตโนมัติ เพราะว่าคุณระแวงเขาไงคะ โอ้ย เหนื่อยมากเลยกับการอ่านไพ่แบบนี้ กวางไม่ชอบอ่านอะไรแบบนี้เลย แต่ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้จริงๆนะ เฮ้ย จะอ่านให้มันเป็นพลังงานบวกนะคะ อืม ยังไงล่ะเนี่ย คนมีคู่ อาจจะเป็นของคนมีคู่ที่มีปัญหานะคะ ถ้าคนมีคู่แบบไม่ได้มีปัญหาอะไร มันก็ไม่ใช่พลังงานของคุณหรอก ขอบทสรุป สาม เดือนนี้จะเป็นยังไงคะ ความรักของคุณกับเขา เด็กดาบก็จะมีข้อสงสัยมีความค้างคากันอยู่แบบนั้นน่ะ Empress วันนี้อาจจะเคลียร์กันอีก สาม เดือนข้างหน้ามันจะมีประเด็นใหม่เข้ามาให้ดราม่าอีกหรือเปล่าเนี่ย ธาตุน้ำ แล้วก็มีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามานะคะ อีกสามเดือนข้างหน้าเหรอ ต้องระวังระวังเรื่องการคุยเรื่องเก่าๆ ความผิดพลาดเก่าๆ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะสามารถขุดขึ้นมาแล้วก็สร้างปัญหาใหม่ได้อะ คือปัญหาเก่าอะไรที่มันจบไปอะ ให้มันจบไปแค่ตรงนั้นนะคะ ให้มันจบในวันที่เราเคลียร์กัน ให้มันจบในวันนั้นน่ะ นะคะ แต่ว่าปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันมันอาจจะมีประเด็นอะมีดราม่าเรื่องใหม่เข้ามาหรือเปล่า อาจจะมาจากความระแวงเรา การที่เราไม่ไว้ใจเขาพยายามจับผิดหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ เออ มันมันจะทำให้ความสัมพันธ์แบบ ห้าไม้เท้าอะ มีเรื่องทะเลาะกันเข้ามาอีกแล้วนะคะ อืม ประมาณนั้นน่ะนะคะ และนี่ก็คือพลังงานของคุณธาตุน้ำ อ่ะ เอาใจช่วยกันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดไพ่ ก็น่าจะเป็น เอ่อ ลักษณะความรักที่มีปัญหา ถ้าใครไม่ได้มีปัญหานี่ไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ อ่ะ มาดู เอ่อ ราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ เห็นเป็นชาวมีน เห็นเป็นชาวมิถุน เห็นเป็นชาวธนู เห็นเป็นชาวพฤษภ เห็นเป็นชาวพิจิกนะคะ โอเค นอกนั้นเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆ ทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย